สหกรณ์ <laughs> ป๊าดไข่ดาว อันนี้ 20 อันนี้ 15 พี่น้อง เที่ยงนี่ 35 บาท กินรอเด็กน้อยมาซ้อมรำเนาะครับเนาะ ซ้อมทุกช่วงพักตอนเที่ยงนะครับเนาะพี่น้อง แล้วก็ช่วงเย็นหลังเลิกเรียน มาแล้วเหรอ อ๋อ เรียนกับครูตอนบ่ายต่อ เด็กน้อยกำลังพักพี่น้อง เอาของมาไว้ กินข้าวเสร็จจะได้มาซ้อมเลยนะครับเนาะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อุ้ย เอาแซ่บ เรียกชื่อบ่ถูกพี่น้อง แต่อร่อย แซ่บ วันหลังห่อข้าวมาจากบ้านแล้วก็มาซื้อแค่เนี้ยพี่น้องก็แซ่บนะ อิ่ม บ่รู้จักชื่อครับพี่น้อง รู้อย่างเดียวว่าแซ่บ อื้อหือ เที่ยงนี้อิ่มมากพี่น้อง รอเด็กน้อยมาซ้อม สวัสดีครับ